สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Traveling with Science ค่ะ วันนี้นะคะแพมมีสาวสวยมาเป็นพิธีกรรับเชิญอีกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันตามคำสัญญาตามคำเรียกร้องนะคะ
ฝ้ายคะ
ค่ะ
วันนี้ว่างที่จะมาเที่ยวกับเราเหรอคะเนี่ย
โอ้วันนี้เคลียร์คิวเรียบร้อยไม่มีแทรกคิวนะไม่มีนะเคลียร์คิวแล้วค่ะเรียบร้อยให้กับรายการนี้เลย
ได้ข่าวมาว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทัวร์คอนเสิร์ตมาตลอดเลย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
คงจะเหนื่อยใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะแพมจะพาฝ้ายมาพักผ่อน
อืม
นะคะ มาชมประติมากรรมที่สวยงามแล้วก็มาเที่ยวในอาณาจักรน้ำแข็งกับที่นี่เลยค่ะ
ค่ะ
Frost Magical Ice of Siam ค่ะ
โอ้โฮอยากมาที่นี่มานานมากๆแล้วรู้ใจมากๆเลยอยากมาที่นี่มากๆแล้วก็คือได้ยินมาว่าคือคนที่เขามาก่อนเนี่ยเขาบอกว่าที่เนี่ยมีประติมากรรมที่สวยงามมากๆนะคะแล้วก็อยากจะมาดูฝีมือคนไทยว่าสวยแบบแค่ไหนอลังการมากแค่ไหน
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะฝ้าย เพราะว่าประติมากรรมแกะสลักน้ำแข็งที่นี่นะคะ
ค่ะ
คือมาจากช่างฝีมือคนไทยระดับโลกเลย
อื
แล้วก็ประติมากรรมนะคะ
ม
ที่นี่เนี่ยเขาติดอันดับใหญ่ที่สุดในอาเซียนเลยค่ะฝ้าย
โอ้โฮ
แพมก็อยากมาสุดๆวันนี้นะคะ เราสองคนจะเข้าไปพิสูจน์ความสวยงามของที่นี่กันค่ะฝ้าย
ค่ะ แน่นอนค่ะ <chuckles>
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะคะ ตามเราสองคนไปเลย
ไปดูกันเลย
I want you to know. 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 And here I go, here I go, here I go, go. I want you to know. It takes me down, pulls me down, pulls me down. I want you to know.
I want you to know.
Frost Magical Ice of Siam สถานที่ท่องเที่ยวประติมากรรมแกะสลักแบบไทยแห่งแรกของประเทศไทย บนพื้นที่ทั้งหมด 30,000 ตารางเมตร ได้รังสรรค์ผลงานผ่านแนวความคิดและจินตนาการ โดยนำเอาศิลปะรวมถึงวัฒนธรรม มาสะท้อนเรื่องราวผ่านงานประติมากรรมอันวิจิตรการตา โดยถือจุดกำเนิดของทุกประติมากรรม จากผลึกน้ำแข็งที่สร้างงานจากฝีมือช่างไทย ผู้ที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันการแกะสลักน้ำแข็งในระดับนานาชาติค่ะ Frost Magical Ice of Siam ประกอบด้วย 3 โซน และ 1 งานแสดงไฟ โซนไดหิมพานต์มีการจัดแสดงผลงานประติมากรรมทรายขาว เป็นเมืองแห่งจินตนาการของป่าหิมพานต์และสัตว์ในตำนานสีขาว ที่อลังการราวกับสวงสวรรค์ โซนสยามเฮเว่นได้แสดงผลงานประติมากรรมน้ำแข็งแกะสลัก ในอุณหภูมิความเย็น-10 องศา ถึง-15 องศา ซึ่งได้รวบรวมเรื่องราวของสยามประเทศ ตลอดจนเรื่องราวของนานาชาติ มาผนวกเข้ากับประติมากรรมน้ำแข็งแกะสลักค่ะ โซนฟอสวิลเลจหมู่บ้านฟอสในบรรยากาศแสนสบาย ที่พร้อมให้บริการอาหาร เครื่องดื่ม และของที่ระลึกแก่นักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ Night at Frost งานแสดงไฟ บนประติมากรรมทรายขาว ในรูปแบบศิลปกรรมไทยแห่งแรกของอาเซียน ภายใต้คอนเซปต์ Voice of หิมพานต์เป็นการเล่าถึงเรื่องป่าหิมพานต์น้ำแข็ง ด้วยการควบคุมไฟในระบบการเชื่อมต่อสัญญาณไวเลสซึ่งเป็นเทคนิคการควบคุมไฟในรูปแบบที่ทันสมัยที่สุดค่ะ